น
จังไดจังง่ายแท้แม่เฒ่าเจ้า
ว้าย
โอ้ ตั้งแต่ละองค์นี่มันคือสลาดแห้งบักลูกเขยนี่
เอา ลุงเหย้าจะไปทางไหนบ่มีหมู่แก่เราเลยเราผู้เดียวกินสิเบิดขวดแล้วนี่ ไปทางไหนวะลุงนี่ หาหมู่แก่เราก็บ่มี แต่ก็ดีคือกัน จังบ่เปลืองเนาะ
มีคนอยู่บ่
ไม่แง้ม
สิมาตรวจลูกนะ
โอ้ยตัวลูกหน้ามา
เออ
ไว้มามามานั่งก่อน
อุ้ยยากน้ำลูกน้ำมือใดก็ได้
นั่งก่อน นั่ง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 
ฝนมันตกช่วงนี้มันหนาฝนมันก็
นั่ง
ต้องทำงานที่อสม
พอดีพอดี แกเรา
ว้าว
แกเรา
แกแก
ไว้มาสร้างว่าขอยสิเห็นตัวลูกน้ำบ่บัดนี้
ฮะ
โอ้ยบ่มีสิเห็นดอกก็มาเห็นแต่เรานี่แหล้วบัดนี้
นี่ที่ตรวจลูกน้ำก่อนว่าจะสิมาเอา
โอ้ยมันก็ต้องตรวจลูกน้ำก่อนเด้มันสิบ่ได้ตรวจ
โอ้ยตัวนี้ยังเห็นสัตว์เด้ครับ
โอ้กินไปก่อนกินไปก่อนเดี๋ยวตรวจแล้วเจ้าก็สิมานั่งกินน้ำ
ช่วงน้อยแม่งแย่งตัวซ้ำนี่ พี่ขึ้นมาซ้ำพี่ ถ้ากินตัวนี้ลงไป
มันสิบ่เห็น มันสิบ่เห็น
โอ้ย
นี่มาหยอดใช่เด้นี่
เอาไว้นี่ก่อนนะสัน
เอาเอาเอามึงอยู่จังไดก็เดียวฮะ
เอียงล่ะแม่
มึงคือบ่หัวเก็บทาน
เอาเก็บถ่ายทางไหนมันแดดอยู่แม่
โอ้ย ยามใดสูสิได้จักเทือสิมาเลือกแดดเรื่องบ่แดดอยู่
มันแดดมื้อเช้า
แดดลมลมตก
มื้อมื้อเช้านี่กำลัง
เก็บได้
ตื่นขึ้นกับพระช่วงมันกำลังเก็บบ่ทันได้
โอ้ยมึงจะว่ามาสิไปหรือบ่ไปก่อเก็บทานนั่นแหม
อุ้ยแม่ใจเย็นๆเอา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 ตัวนี้ลงไป แม่ไปเก็บเองเลยเด้อ
ถือ ถือใจกูแล้วบาน
ไปเก็บผู้เดียวเลย
เฮ้ย มึงบ่ต้องมากก็ได้
โอ้
นั่น
จังไดจังง่ายแท้แม่เฒ่าเจ้า
ว้ายให้เรามาเก็บมาแต่ไม่เดียวให้เรานั่นเด้อ
โอ้ยคักเนาะ
ภาษาไม่เท่าเอาดีรอเอาก็ได้ตัว
ตาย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 ลูกเคยแนวกระยานคือกันเลยเว้ยกูไปก่อนเว้ย
เฮ้ย เนี่ย เอา ใส่นอแนวแก้วอีกบัดเนาะสิไปหาใส่นอแนวแก้ว
เอา มึงเฮ็ดจังใดก่อนแฮะ ฮะ กูละถามมึงอยู่
ว้าย ว้าย ยังแม่
กูถามมึงไปเก็บทานนั่นแหม
ยังจะไปถือยังมาแล้วนี่
กูก็กูเก็บทานบักนี่
โอ้ย
เออ
ว้าย
มึงบอกว่ามันเก็บง่ายสันติ
กะจังหวันบ่ไงตลอดจังว่าให้แม่ไปเก็บบ่จักคุ้มตาดำบ่จักเสือกะขาด
ขาดบัดตี มึงว่าอันใดก่ออันใดก่อกูตากูกระดำบ่
ว้ายจังว่าบ่ไปเก็บน้ำที่แม่
มึงนี่ก็หัวดีบ่แพ้เนาะ
ว้าย
เหล้าขวดเดียวนี่มึงใส่กูคุ้มค่าแห้ง
กะยอดจังซี่ล่ะจังว่าบ่ไปเก็บทานแม่บ่จักตาดำ เสือกะขาด
มันก็เข้าไปเมิดน้ำหูดังอีหยังกูสะย้อนมึงบ่ไปเนาะ
ฮะ เติม
โอ้ ตั้งแต่ละองค์นี่มันคือสลาดแห้งบักลูกเขยนี่
เอา เบิ่งอย่าแม่แม่แม่ อย่าแย่งมึงอย่าแย่งแวนเด้อ
โอ้ยกูบ่
เดี๋ยวสิตื่นเดี๋ยวสิตื่นเจ้าของ
อ่ะมึงสิหนีไปไสกันหนีเด้อ
เอา
มึงอย่าสิมาเฮ็ดอยู่นี่ได
โอ้ย โอ้ย
สลาดหัวหมอบักลูกเขยซุ่มนี่เป็นหมดทั้งสองคนเลย